สารวัตรหมีหยอดภรรยาแพนเค้กห่างผมบ้างก็ได้ แพนเค้กเขมนิจเผยถึงเรื่องของขวัญวาเลนไทน์และความหวานที่ผ่านมา ว่าที่โพสต์ช่อดอกไม้ก็บอกว่าพี่หมีไม่ต้องให้ก็ได้ พอดีซื้อเก้าอี้ไม่ได้ก็เป็นดอกไม้เหมือนเดิม สั่งไม่สำเร็จก็เป็นดอกไม้เป็นช่อธรรมดา เป็นไฮเอนเยีย น่ารักน่ารัก เธอเผยอีกว่าสำหรับเรื่องเก้าอี้ก็ยังอยู่ในใจ แต่ดอกไม้ก็ตามเทศกาล ก็พยายามดูแลกันเสมอ แรกๆก็คิดว่าอะไรวาเลนไทน์เราก็คิดว่าน่าจะมีอะไรให้พี่หมีนิดนึง ก็เลยเอาดอกไม้ให้หนึ่งดอก พี่หมีก็บอกว่าไปเอาของมา เขาไม่ได้ request อะไร เขาจะเลือกเองเราก็ช่วยตัดสินใจ การเซอร์ไพรส์พี่หมีเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ถ้าไม่ถูกใจเขาก็กลัวว่าเขาจะไม่ชอบ พวกเครื่องประดับนาฬิกาก็ไม่ชอบเปลี่ยน ไม่ได้สะสมอะไรพิเศษ ก็ลำบากเราเลย เขารู้ทันตลอด รู้ทางมากกว่า ดักคอเราได้ตลอด ถามว่าชีวิตตอนนี้เป็นอย่างไร เราก็ต้องปรับกันตลอด แชร์กันเสมอ ไม่เสียเวลากับเรื่องที่ไม่พอใจ จะได้เคลียร์กัน อะไรไม่ชอบก็บอกเลย แต่ละคนเจออะไรมากมาย ทุกคนต้องการพลังบวก กลับบ้านก็อยากเจอความสุข